โอ้โห เธอสามสิบบาทเนื้อหมกดูดิ ท่วมๆอย่างนี้เลยอ่ะให้ทายราคาเท่าไหร่ถ้าบอกราคาไปไม่เชื่อแน่นอน
เยอะมากอะ
ชามนี้ห้าสิบบาททุกคนดูดิโอ้โห
โอ้โห
เจอลูกค้า request ว่าห้ามหยุดขายเด็ดขาดโอ้โหแสดงว่าฐานลูกค้าแกแน่นมากที่นี่ ลวกจิ้มนี่มาเป็นเรือเลยนะเอาจริงอร่อยเลย
ใช่ไหม
อืม
คือแบบน้ำจิ้มเขาดูเข้มข้นมากเลยอะดูดิ
อืมเฮ้ย น้ำจิ้มแปลกมากอ่ะ
เออ
น้ำจิ้มมีความสุขเหมือนน้ำจิ้มกึ่งแจ่วเบาๆสวัสดีค่ะวันนี้แจมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวจ่าหมีนะคะทุกคนร้านเขาอ่ะจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะแต่ร้านเขาเนี่ยจะอยู่ที่พหลโยธินห้าสิบสองนะคะแต่ร้านเขาสามารถเข้าได้สองทางนะคะถ้าใครสะดวกก็จะมีอีกทางนึงคือเป็นเพิ่มสินยี่สิบนะคะทุกคนไปเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าปะร้านเขานะคะเหมือนเขาทำในบ้านเนอะบรรยากาศเขาเห็นไหมมันก็จะอยู่ในบ้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งขายของอะไรอย่างงี้
ชิว
ชิลๆใช่ นี่ทุกคนจำสั่งมาวันนี้สามเมนูนะคะ เมนูแรกเป็นเกาเหลาเนื้อ นี่ให้ทายราคาเท่าไหร่ถ้าบอกราคาไปไม่เชื่อแน่นอน
ๆเยอะมากอะ
ชามนี้ห้าสิบบาททุกคนดูดิโอ้โห
โอ้โห
นี่แล้วดูผ้าคีริ้วให้ มีมีตัวเนื้อ มีเนื้อตุ๋น มีลูกชิ้นโอ้โหอุ้ยมีขอบกระด้งด้วยเธอ
ไหน
นี่
อย่างเยอะอย่างเยอะ
อย่างเยอะดูดูดิ
โอ้โห
ห้าสิบบาทเดี๋ยวให้แบบจุกๆมากเลยนะคะแต่คือจริงๆแล้วเขาจะมีราคาเป็นสี่สิบกับห้าสิบเนาะแต่วันนี้เราจำสั่งมาราคาห้าสิบบาท เอาจริงห้าห้าสิบบาทกับข้าวหนึ่งจานนี่คืออิ่มมากๆเลยนะ
อืม
เออมาเรามาชิมน้ำก่อนมา อืมน้ำเขาก็จะไม่ได้เข้มข้นมากเนาะแต่คือแบบแต่ด้วยความที่ปริมาณกับ เอาไงดีอะรสชาติพวกนี้ยังไงสุดท้ายเราก็ต้องปรุงกันอยู่ดีอะเนาะทุกคนเนาะ
อืม
คือตอนเรามาเรานึกว่าเรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวในบ้านสวนอะไรอย่างงี้เนาะ
บรรยากาศชิวๆอะนะ
ชิลมากแล้วคือชอบตรงที่คุณป้าเจ้าของร้านน่ะ คุณป้าเจ้าของร้านเขากันเองมากเลยเนาะแบบเดินเข้ามาเขาก็ตกใจแล้วเรามาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเป็นยังไงเนาะ
ใช่โดยรวมเขาแบบมาพูดคุยแบบน่ารักมากอ่ะ เราถามอะไรก็แบบเดินมาคุยมาอะไรเงี้ยตอนแรกตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบ หน้าตาอาหารมาจะน่ากินขนาดนี้เนาะแบบ ภาพรวมหลายๆอย่างก็แบบดีอะ enjoy เวอร์ มาเราปรุงต่อไป เจอลูกค้า request ว่าห้ามหยุดขายเด็ดขาดโอ้โหแสดงว่าฐานลูกค้าแกแน่นมากที่นี่ ดูดิห้าสิบบาท
โหก็น่ากินแหละ
โหสุดๆอะ ฉันตั้งแต่ฉันกินก๋วยเตี๋ยวมาฉันไม่เคยเจอร้านไหนให้ห้าสิบบาทแล้วเยอะแบบเหมือนจานเป็นร้อยขนาดนี้เนาะ
เออ
ดูดิ มา อันนี้มันน่ากินเนาะดูดิ จึ๊บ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  นี่โห
จริงๆนะ
มาเรามาชิมกันดีกว่ามา อ
ราดลงไปื
ม ป่ะ อืม โซนน้ำจิ้มพอดีอร่อยเลย
ใช่ไหม
อืม
คือแบบน้ำจิ้มเขาดูเข้มข้นมากเลยอะดูดิ
อืมเฮ้ย น้ำจิ้มแปลกมากอ่ะ
เออ
น้ำจิ้มมีความสุขเหมือนน้ำจิ้มกึ่งแจ่วเบาๆอืม แล้วเนื้อเปื่อยมากอ่ะ โหฟินมาก <coughs>
อร่อยจนสำลักเลย
เวลาสูดอะไรแรงๆเป็นอย่างนี้ตลอดเลย นะ จะทำต่อไป ฉันอยากรู้ว่าที่เนี่ยแบบชามปกติของเขาอะราคาเธอดูก่อน เธอดูราคาสามสิบบาทนะ
อ่า
สามสิบบาทแต่ที่นี่เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะคะทุกคนแต่วันนี้จำขอสามสิบเลยแล้วกัน
อืม
แล้ววันนี้จำสั่งเป็นเนื้อหมกดูดิ
เออมีเนื้อหมกเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
เธอสามสิบบาทเนื้อหมกดูดิ ท่วมๆอย่างนี้เลยอะ
เออ
โอ้เดี๋ยวขอชิมน้ำแบบยังไม่ปรุงนะ original ไป
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่
เฮ้ยอันนี้ อันนี้แทบจะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้นะเหมือนเขาแบบปรุงมาให้เบาๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย มามามา เธอดูดิ อืมถ้าใครใส่เนื้อหมกแจ้งร้านได้เลยนะคะว่าแบบเอาเนื้อหมกอย่างเดียวเนี่ยน่ากินมากหู มาเรามาลองกินก่อนดีกว่ามา อ่ะล่วงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ อืมเขาบอกนุ่มอ่ะ
ำจุ้ยเลยอ่ะจุ้ยเลยอ่ะใช่ไหม
ดีอ่ะ
อืมแต่มันดูดีมากเลยอ่ะ
เธอแม่ร้านนี้เขาเน้นให้เยอะเนาะกำไรเขาอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ฉันว่าจานเนี้ยจริงๆขายสี่สิบห้าสิบได้เลยนะ
อืม
อืม
เนื้อเขาไม่ได้ให้น้อยนะ
ใช่ เมื่อกี้ที่ตักให้เห็นคือทุ่มๆเลยนะ
อืม
อร่อย ไม่เคยรู้ว่าอร่อยขนาดนี้วันหลังจะไม่บอกคนอื่นแล้วนะเดี๋ยวกลัวแบบรีวิวไปแล้วเราไม่ได้กินเดี๋ยวคิวจะยาว
แค่นี้ก็ยาวแล้วนะ
ใช่
นี่คือเรามาแบบบ่ายแก่ๆมากๆแล้ว
ก็รู้ไงว่าถ้าสมมติมาเช้าอ่ะไม่ได้กินมาตอนเวลานี้แหละ ฟินมาก
แต่แบบเห็นในกล้องคือเนื้อเขาดูดีแบบดีโคตร
ดูดิ จุยเวอร์นุ่มเวอร์เธอ
ๆเออ
เรามาชิมอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาแล้วคือว้าวมากเพราะว่าเราไม่คิดว่า ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเธอ ลวกจิ้มนี่มาเป็นเรือเลยนะเอาจริง
อ่ะให้ดูภาพมุมสูงๆเลย
อ่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท ได้เนื้อ ได้ขอบกระด้ง ได้ผ้าคีริ้วแบบเนี่ย ผ้าคีริ้วอย่างเยอะ
เน้นๆเลย
ใช่ได้หมูได้เนื้อตุ๋น
อ่าเนื้อตุ๋น
แล้วก็ทางลูกชิ้นนะ
อืม
เธอแค่นี้ฉันว่าคุ้มเลยนะร้อยห้าสิบที่อื่นเธอว่าราคาเท่าไหร่
ก็จะเหยียบสองร้อยอยู่นะ
ใช่ไหมถ้าเราเราจะกินหม้อไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหยียบที่ร้อยห้าสิบคือก็จะได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมามาเรามาลองชิมก่อนนะ
จิ้ม ให้เคลือบทุกอนู
ใช่อู้น่ากินป่ะ
โอ้โห ตากล้องน้ำลายแตก
ซกๆแล้วนะซกๆแล้วตอนนี้มือสั่นหมดแล้วไป อืม เคี้ยวเพลินเลยอ่ะ
เพลิดเพลินใช่ไหมเพลิดเพลิน
อืมน้ำจิ้มที่เนี่ย เขาเรียกแนวแบบ กังแบบรสชาติเหมือนไปทางแจ่วนิดๆเดี๋ยวเธอให้เธอชิมดูแล้วเธอจะบอกว่าเป็นแจ่วนิดๆแล้วก็คือเป็นความแปลกที่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์
อืม
อร่อยมากอืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
โอ้
ความวาวนี้
เออความเล่นแสงนี้ปะ อืม จำปากจำคำ เนื้อหอมสุดๆอืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเธอมาดูเมนูนี่ ดูของเขาอ่ะเขาก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทแต่ชามของแจที่จำสั่งเนี่ยราคาสามสิบก็คือได้เยอะมากๆแต่ราคาเขาดีนะขนาดใส่ถุงกลับบ้านยังสามสิบบาทอะทุกคนเออ
อืม แล้วที่ของเราซื้อเอ่อลวกจิ้มเนื้อเมื่อกี้ร้อยห้าสิบ
ใช่ร้อยห้าสิบเมื่อกี้จานแบบเป็นแพรเลยนะคือได้เยอะมากตอนแรกก็กะว่าจะสั่งร้อยแปดสิบนะแต่ดูละ ร้อยห้าสิบก็น่าจะไม่รอดเนาะเยอะเยอะจริง เป็นอีกร้านนะคะที่ให้ปริมาณแล้วก็รสชาติแบบคับแบบคับราคามากๆเลยอะยังไงจำขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวจ่าหมีด้วยค่ะทุกคนจะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย